สวัสดีครับ ผม Dit ฟอร์ดศรีนครินทร์นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับ Ranger Raptor แล้วก็ Ranger Wildtrak ตัวนี้เป็น Ranger Wildtrak ขับ 4 เจอกับ เจ้า Raptor นะครับพี่ใหญ่นะครับตัว V6 เลยนะตัวหายากตัว rare item เลยสีเทาคันนี้นะครับผมด้านขวามือผมนี้ แล้วก็ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นด้านซ้ายนี่จะเป็น Ranger Wildtrak ขับ 4 ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมนะไม่น้อยหน้าพี่ใหญ่นะครับ เพราะว่า อะไรรู้ไหมนะครับ เพราะว่า น้องคันนี้นะครับผมเขาก็ใส่ ชุด Hamer เหมือนกันกับพี่ใหญ่เลยนะครับ คือหล่อไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดในส่วนของชุดแต่งในชุดของ Hamer นี้นะครับ ที่ให้มานี้นะวันนี้เรามาอวดชุดแต่งกันว่าตัว 3.0 V6 กับ Wildtrak ท็อปสุดเลยนะครับ ว่าคันไหนจะหล่อกว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวน้องก่อน ส่วนตัวพี่ใหญ่เดี๋ยวค่อยดูนี่เลยนะครับผม ตัวนี้ Wildtrak ขับ 4 นะครับผมเป็น ตัวท็อปสุดเลยในรุ่น Wildtrak นะครับเขายังมาในกระจังหน้าเดิม นะไฟหน้าเขายังเป็น Matrix LED พร้อมไฟ C-Cam นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นสปอตไลท์2ดวง ดวงใหญ่ด้านหน้าเลยนะครับ เราต้องครอบไว้นะครับ ถ้าไม่ครอบเปิดกลางคืนไม่ได้เนาะตำรวจจับนะครับ เป็นชุดแต่งของ Hamer นะครับ เห็นไหมฮะ กันชนใหญ่หนาบึกบึนนะครับนะแล้วก็พร้อมตะขอลากแดง นะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้นะเรามาดูด้านข้างกันนะครับผม นะ เดี๋ยวลืมบอกไปนะครับ ใส่กันชน Hamer ตัวนี้นะครับผม หลายหลายคนนะครับ หลายท่านลูกค้าหลายท่านนะครับ อาจจะกังวลในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะเซ็นเซอร์รอบคันนะ เรามี จุดใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ ก็คือไม่กระทบกับการใช้งานของตัวเซ็นเซอร์นะครับผม ถัดมาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้ มาในล้อของ KMC นะครับผม แล้วก็ยางของ AMP นะครับ AMP นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมขนาดล้อยางนะครับ ยาง 285/55 R20 นะครับล้อของ KMC หล่อๆเลยนะครับ ใส่ของแพงซะด้วยครับผม นะฮะ เห็นไหมฮะคิ้วล้อแบบหมุด 6 นิ้วนะครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์อีก 2 ดวงนะครับ เป็น LED นะฮะเห็นไหมฮะ สองข้างเลยเห็นไหม นะแล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็น rack หลังคาพร้อมแก๊ปใส่ไฟสปอตไลท์เห็นไหมฮะข้างบนเห็นไหมฮะ บอกเลยว่ากลางคืนลุยป่าสายออฟโรดไม่ต้องกลัวครับ ในป่ามืดๆยังกับกลางวันเลยครับ นะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับสติกเกอร์ Hamer นะครับ เห็นไหมฮะลวดลายของ Hamer เนาะชุดนี้เป็นชุดของ Hamer เต็มๆเลยนะฮะ บันไดข้างก็เป็นของ Hamer นะครับ ตัวนี้เป็นยอดฮิตเลยนะของ Hamer ลายนี้นะครับ แล้วก็พร้อม roll bar นะครับของ Hamer เหมือนกันนะครับทรงปืนกลเนาะแล้วก็มีไฟให้ด้วยนะครับเป็นโลโก้ของ Hamer นะ เห็นไหมครับ แล้วก็มีไฟ LED ตรงด้านหลังของ sport bar ด้วยนะส่องสว่างกลางคืนนะครับผมแบบนี้เลย นะนี่กันชนท้ายเหล็กนะครับของ Hamer เหมือนกันนะครับพร้อมไฟถอยแบบ LED นะครับตะขอแดงลากจูงเนาะพร้อมตะขอลากเรือตรงกลางอีกเห็นไหมฮะ ขนาดใหญ่เลย นะเดี๋ยวเราไปดู รุ่นพี่กันนะฮะไปดูพี่ใหญ่กันนะฮะ ตัวนี้นะครับเขาก็มาใน เซ็ตช่วงล่างของโช้คอัพของ Profender นะครับปรับได้8ระดับนะครับผม นะหน้าหลังเลยนะครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะฮะ เป็น sub tank นะครับของ Profender ปรับ8ระดับนะครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวเรามาดูพี่ใหญ่กันครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็น V6 นะครับผม 3.0 เป็นเบนซินนะครับเห็นไหมฮะกระจังหน้า Raptor นะครับไฟหน้า Matrix LED นะครับพร้อมไฟ C-Cam วิ่งกลางวันนะครับ แล้วก็ ให้ไฟ LED ในกระจังหน้าด้วยนะเห็นไหมฮะอันนี้เราไม่ได้เปิดนะ เพราะมันสว่างมากนะครับนะ กันชนหน้า Hamer นะครับผม เหมือนกันเลยนะครับกับ คันน้องนะครับคันสีเหลืองนี้นะฮะกันชนหน้ารุ่นเดียวกันเลยนะ เพียงแต่ว่าน้องเขาใส่สปอตไลท์เนาะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับใส่ลากใส่ตัวสลิงนะครับใส่ winch นะครับได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ สวยงาม รอดุดันไม่เกรงใจใครก็ต้อง Raptor นี่แหละครับผม นะ ด้านข้างนะครับก็คิ้วล้อก็จะเป็นคิ้วล้อของ Raptor อยู่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มาในล้อของ Fuel นะครับนะใส่ยาง AMP เหมือนกันนะครับผมขนาด 285/5 R20 นะครับFuel แท้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ ปั๊มเบรกใหม่นะครับเป็นของ Hamer เลยนะครับชุดเบรกนะครับทั้งหน้าหลัง4ล้อเลยนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นจานใหม่กัดขึ้นมาใหม่นะครับเห็นไหมฮะลวดลาย อาจจะ ซูมใกล้ไม่ได้นะครับตัวนี้ใส่เบรกของ Hamer เลยนะฮะเห็นไหมฮะปั๊มเบรกแดงนะฮะ หล่อมากครับคันนี้ แล้วก็ ทำไม ด้านข้างมันหุบหายไปไหนนะครับผม เรามาดูนะครับ ตัวนี้ใส่บันไดแบบสไลด์นะครับเห็นไหมฮะ ของ Hamer เลยพร้อมมีไฟนะครับ นะแล้วก็ ให้แก๊ปหลังคามาเหมือนกันนะครับใส่มาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะประชันกันไปเลยเห็นไหมฮะ มีไฟส่องสว่างด้านบนนะฮะ ชุดของ Hamer ล้วนๆเลยสาวกของ Hamer ห้ามพลาดนะครับ เห็นไหมฮะ Roll bar หลังแบบตะแกรงของ Hamer นะครับ ยอดอันนี้ยอดฮิตเลยนะครับเนี่ย ใส่กันเยอะมากนะครับแบบนี้ หล่อมากนะครับใส่แล้วหล่อมากตัว Raptor นี้ใส่เฉพาะชุดเบรกนะครับเนาะชุดช่วงล่างก็ยังเป็น Fox 2.5 Light Valve นะครับผม นะปรับแต่งช่วงล่างได้ไม่ธรรมดานะครับผม ที่โดดเด่นเลยคือเป็นท่อคู่นะครับตัวนี้เห็นไหมเสียงคำรามเหมือนเจ้าป่าเลยนะครับ เสียงกระหึ่มแน่นอนนะครับถ้าใส่โหมดสปอร์ตหรือมาฮานะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วก็มาพร้อมกับกันชนหลังเหล็กนะครับพร้อมไฟสปอตไลท์ไฟถอยแบบ LED นะครับเพิ่มเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ตะขอแดงขนาดใหญ่แล้วก็ตะขอลากเรือเห็นไหมฮะ สุดยอด นะครับ มาในของ Hamer เลยนะฮะเดี๋ยว ให้ชายตาไปดู คันน้องหน่อยนะฮะเป็นไงฮะคันไหนหล่อกันครับผมนะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับผมทักติดได้เลยนะครับ จัดให้เต็มเซตแบบนี้ได้เลยนะครับ นะ ให้ดูแบบมุมกว้างนิดนึงนะครับผม เป็นไงฮะ ชอบคันไหนทักเข้ามาครับผมคันไหนหล่อกว่ากันครับ นะ ให้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับจอดเปรียบเทียบกันแบบนี้เลยนะครับระหว่าง Ranger Wildtrak ขับ 4 นะครับผมนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.0 210 แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ ปะทะกับ Raptor นะครับผม V6 นะครับเครื่อง 3.0 นะฮะ มาเต็มนะครับผม ให้ดูกัน ให้ดูแบบน้ำลายไหลไปเลยนะครับ ครับชอบคันไหนรักคันไหน นะครับ ตัดสินใจไม่ถูกโทรหาดิดได้เลยนะครับ ว่า ช่วยแนะนำรุ่นก็ได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนแต่งตามงบนะครับ สามารถปรึกษาได้ตลอดนะครับปรึกษาได้ทุกวันนะครับผม นะ บอกเลยว่าจัดเต็มให้แน่นอนนะครับ สองคันนี้นะครับผม นะรุ่นนี้เป็น Ranger Wildtrak ขับ 4 รุ่นนี้เป็น เครื่องเบนซินนะครับ 3.0 V6 นะครับเป็น EcoBoost นะครับตัวนี้นะ แรงม้าไม่ต้องพูดถึงนะครับ V6 นะครับ ลูกค้าท่านไหนดูอยู่นะครับไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพปริมณฑลนะครับสนใจ Raptor หรือว่าสนใจ Wildtrak นะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับตัวรองลงไปนะครับก็จะเป็น Stormtrak หรือว่าตัว Raptor 2.0 ตอนนี้นะครับมีรถเยอะมากนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ นะแล้วก็ตัว Stormtrak นี่ก็น่าใช้นะครับนะ rack หลังคา sport bar สามารถปรับแต่งใช้งานได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้นะครับตัว Wildtrak นะครับก็อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีช่วยการขับขี่ขั้นสูงเหมือนกันนะครับนะพี่ใหญ่ก็คือ Raptor เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Ford Autodit นะครับนะลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถที่จะมา test drive มาทดลองขับนะครับ มาดูรถตัวจริงที่ผมได้เลยนะครับ ที่ Ford ศรีนครินทร์นะครับผมโทรมานัดก่อน 1 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ดูรถตัวจริง แล้วก็ดูรถที่แต่ง แล้วก็ test drive นะครับผมนะแล้วก็คุยเงื่อนไขรายละเอียดกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Ford Autodit นะครับแล้วก็ในช่องทางเพจก็เป็น Ford Dit Ford ศรีนครินทร์นะครับผมพิมพ์คำว่าดิดศรีนครินทร์เจอทันทีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรุ่นไหน ผมจะมารีวิวให้ดูต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook และ TikTok นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ